ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ส่งกำลังใจธัญญ่า ธัญญ่าอาร์สยามขอโทษแฟนเพลง เหตุยกเลิกงานกระทันหัน หลังแอดมิดเข้าโรงพยาบาล ทำเอาแฟนเพลงอดเป็นห่วงไม่ได้ เมื่อนักร้องสาวธัญญ่าอาร์สยามเจ้าของผลงานเพลงซิงเกิลล่าสุดบ่หัวซาสิหาใหม่ แอดมิดในโรงพยาบาล ได้ออกมาโพสต์ภาพขณะนอนแอดมิดในโรงพยาบาลลงอินสตาแกรมส่วนตัว แอทธัญญ่าอาร์สยาม หลังมีอาการเหนื่อยหอบ เนื่องจากกล่องเสียงและปอดอักเสบ โดยเจ้าตัวยังได้ระบุข้อความขอโทษแฟนๆที่ต้องยกเลิกงานกระทันหันว่ากล่องเสียงอักเสบ ปอดอักเสบ เหนื่อยหอบมาก ขอโทษชาวศรีราชาด้วยนะคะ วันนี้ส่งใจไปนะ ทั้งนี้ธัญญ่าอาร์สยามยังได้เผยอาการป่วยว่า จริงๆ หนูมีอาการไอมาสองอาทิตย์แล้วค่ะ แต่พอมีโอกาสได้ไปเที่ยวทะเลเจอน้ำใสๆ โรงแรมสวยๆ ก็อดไม่ได้ที่จะใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูป ลงเล่นน้ำสนุกกัน จนลืมไปว่าแช่อยู่ในสระมาสองชั่วโมงแล้ว พอกลับมากรุงเทพก็ไปงานโรดโชว์และคอนเสิร์ตต่างจังหวัดต่ออีก เจอทั้งฝุ่น ควันเลยทำให้อาการยิ่งแย่ลง แค่เดินธรรมดายังรู้สึกเหนื่อยเลยค่ะ เหมือนหายใจไม่ถึงปอด นอนหายใจก็ได้ยินเสียงปอดดังน่ากลัวมาก แต่ใจก็ห่วงแฟนเพลงนะคะ กลัวไม่ได้เจอกัน แต่พอไอมากๆเสียงก็หายหายแบบจนขนาดเมื่อวานไปถึงเคาน์เตอร์พยาบาลแล้ว หนูยังไม่มีเสียงจะพูดบอกประวัติกับพี่ๆเขาเลยค่ะ คุณหมอก็เลยให้เอ็กซเรย์ก็พบว่าปอดติดเชื้อกล่องเสียงอักเสบ ต้องนอนพ่นยาและแอดมิดอีกหลายวันจบเลยค่ะ เคยร่างกายแข็งแรงแต่ต้องมานอนป่วยแบบนี้ ยังไงก็ต้องขอโทษพี่น้องแฟนเพลง ที่รออยู่หน้าเวทีที่อำเภอศรีราชา ด้วยนะคะที่ไม่ได้ไปร้องเพลงให้ฟัง ขอรักษากล่องเสียงให้หายก่อนนะคะ ค่อยเจอกันใหม่